นี่นะคะเรากำลังจะไปฟิตเนสกัน ไป ใกล้ถึงลิฟต์แล้ว นี่ วิ่งไปเลย โอ้ ถึงลิฟต์
ตรงไหนคะเราก็ใส่มาแล้วนั่นน่ะนั่นเห็นไหม ขวดอะ เหม็นมากเลย
เรือมาคนแรกอีกแล้ว ลมต้านแรงมาก
ค่ะตีเลยค่ะเปิดแอร์เปิดไฟได้เลย เปิดไฟ
เรากำลังจะมาเล่นลู่วิ่งกันนะคะ นี่กด โดนเราไม่ต้องใช้อันนี้ มันน่าจะช้าไปเดี๋ยวปรับสปีด เอาจัดไปที่60กัน แล้วก็ถ่ายเดินเดินเดินอ่ะ เดินเข้ามาผ่านทุกคน นี่นะคะเราจะ ใช้ลู่วิ่ง อยากสูงอ่ะ
Escape sounds of the sea. With you right by my side, it's such a sweet night. Escape this time with me. Escape this time with me.
ง่ายมาก
Nowhere else to be. Escape this time with me.
ไหวไหมครับ
ไหวครับ ไปถ่ายข้างหลังกันครับ
Escape this time with me.
Lives to me. Escape this town with me.
นี่นะครับ หลังจากออกกำลังกายเสร็จ
เอ้ยอย่างไปสนามเด็กเล่น
หลังจากไปสนามเด็กเล่นเสร็จก็มาซื้อไอติมแล้ว
นี่ไอติมเรา
มาทุเรียนค่ะ
แม่ อันนี้สองเอ้ยอันนี้สองหรือสาม
สอง
อันนี้สอง